สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสี่ยนนท์สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับป๋ามด
สวัสดีครับเสี่ยนนท์ครับ
มากินซอยจุครับป๋า
ครับผม เสี่ยนนท์ของเรานะผู้
วันนี้ทีมงานไม่หลับไม่นอน เรามาถึงพอดี
ทีมงานไม่หลับเราเพิ่งมาถึงเนี้ย
ครับ
อ๋อ
ปกติจะกินวัววันนี้กินเสือ
ครับผม นี่มือมือมือของเสี่ยนนท์ทั้งหมดเลยเนี่ยใช่ไหม
ไหนฮะ
มือของเสี่ยนนท์ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ทีมงานทีมงานครับ
ครับทีมงานทีมงานจากชัยภูมิครับ
ทีมงาน อ๋อ ดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ อันนี้ทีมงานของเสี่ยนนท์นะครับ ผม ทีมงานไม่หลับไม่นอน กินเสร็จเติมน้ำมันเสร็จก็จะไปอ่าที่งานเลยใช่ไหม
พรุ่งนี้เช้าครับ
นะพรุ่งนี้เช้า
อยากไปครับอยากไปครับ แต่ปั๊มไม่เปิด
<laughs> อ๋อต้องเติมน้ำมันก่อนใช่ไหมโอเค ต้องเติมน้ำมันก่อนนะครับ ทีมทีมไม่หลับไม่นอนนี่อ่าเสี่ยนนท์ครับใครเป็นคนตั้งครับผม
FC เป็นคนตั้ง
อ๋อ FC
ครับ
นะ
FC เขาดูว่า ตั้งเสร็จ
ทำก่อนเลิกทีหลัง
ทำก่อนเรื่องทีหลังก็ไม่
เออทีมไม่หลับไม่นอน
นอนรอกรุงเทพช่วงแรกครับ
คือคือคือทำก่อนแล้วก็เสร็จ
เลิกทีหลังครับ
เลิกทีหลัง
ก็ตั้งตั้งเวทีก็ตั้งก่อนเพื่อน
เหรอ
ทุกอย่างเก็บเสร็จเวทีค่อยเก็บ
ประยุทธ์ประยุทธ์เข้าโดมเมื่อไอ้กลับมาจากอัน
เหรอ อันนี้ อันนี้หลายสาหลายตำแหน่งฮะอ่า
ผมเลยห้าโลป๋าผมกำลัง
ผมอ่าผมนี่หลายตำแหน่งนะเนี่ย
อันนี้ผู้ช่วยห้องเครื่อง
อะ
ห้องเครื่องผู้ช่วยห้องเครื่อง
ผู้ช่วยทำเครื่องทุกอย่าง
เออ ทุกอย่าง
มือขวาเสียนนท์
ใช่
ใช่ป่ะป๋า
เออ
แต่ผู้ช่วยป๋าไงห้องเครื่อง
อันนี้ก็คือ ป๋าหน้านะ ผู้บริหารอีกคนของสาวน้อย
ห้องเครื่องก็คือ แดจังกึมไง
อ๋อ
แดสอง
เดี๋ยวสอง
ผมจอดนอนอยู่ใบพัด
เสียงบอกอยากตกใจเลยที่
อันนี้ฮะซอยจุครับผมสีมือของป๋าหน้าฮะกินรับรองหายห่วงฮะเปิดร้านอาหารได้เลย
ไอ้นุ่นเนี่ยกินกับหอมแดง
นี่ฮะ ซอยจุ
เดี๋ยวเจ้าจะรู้
สุดยอดนะทำกินอร่อยเออผมได้มาก็ได้อาศัย
ว่ามันแซ่บอีหลี กินกับหอมแดง
เอ่อป๋ามาได้กินด้วย เป็นบุญปาก
อันนี้ แลน
อะไรฮะ
หมกแลน
หมกแลน
หมกแดนหมกอะไร
อะไรเป็นเป็นเป็นอะไรหมกแลนอ๋อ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 โอเค
อย่างนี้ขาย ขายขาย แบบเนี้ย
อ๋อโอเคโอเคครับครับครับ
แลนนะครับ ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่นะ
อ่า
ก็
ตระกูลตระกูล
สายพันธุ์เดียวกันไงแบบ
ใช้แบบไหน
แบบนี้
แบบไหนปาหน้าแบบไหนประมาณ
เอาแบบนี้ แบบเนี้ย
เหรออ๋อ
แลนแลนก็คือวิ่งอ่ะ แลนไหม
สุดยอด
ไม่ใช่
แลน
ครับป๋า
ไม่ไม่
จันไหม
ฮะ
ถ้าเปรียบเทียบมันมันเป็นภาษาไม่สุภาพเราต้องใช้ไอ้อะไรนะ
ครับ อ่ามือ
ภาษามือแบบนี้
ครับผมนะ
แล้วลิ้น
สุดยอดครับป๋าขอบคุณมากครับป๋าอำนาจครับ ผู้บริหารอีกคนหนึ่งของเรานะฮะป๋าอำนาจ แล้วก็เสียนนท์
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
อ่า พี่ใหญ่แล้วก็เสียนนท์ผู้บริหารอีกหนึ่งคนที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมนี่ครับแลนอันนี้ครับ เดี๋ยวก็ต้องแอนหน่อยนะต้องสักคำนึงนะลองดูเผื่อมัน
เอาหมดเอาดิ
เดี๋ยวลองก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ่ายคลิป
เดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้
ลองเลย เดี๋ยวผม
ขอขอคลิปก่อน อ่าได้ถ่ายผมก็ได้ อ่ะ
อ้าว
อ่ะมา
ป่ามดป่ามดจะลอง
มาแล้ว
โอ้
เสือ
ร้องไห้
ไออาหารที่โตอาหารที่โต
อาหารที่โต
ต้องเสือร้องไห้นะ ต้องตัวนี้ต้องตัวนี้
เอาลงให้ เอาหน่อยเดียวนะ
มือเลย
มือนะ ขออนุญาตขออนุญาตครับให้
ใช่ครับ
นี่
เรา FC
ใส่ใส่หอมใส่กระเทียม
อ่าใส่หอมใส่กระเทียมแล้วก็นี่
ไม่ใช่พี่อันนี้เอานี้
ไม่ไม่เอามันมัน
อันนี้อะไรอะ
ไอ้
เสือเสือ
เสือร้องไห้
อ๋อเสือร้องไห้
เอิกบักพร้าว
อ๋อเกลือมะพร้าวอ่านะ
แล้วแล้วป๋าจะลืมเนื้อไปเลย
เออไหนแล้วก็
ถ้าได้กินอันนี้ไป
อ้าวนี่ใส่นี่
จิ้มเนาะ จิ้มโอเคนะ
กินไปเยอะกินไปเยอะ
จิ้มเยอะๆจิ้มเยอะๆแล้วก็กินช้าๆทีนี้สโลว์ก่อน
เอาจิ้มเยอะนะ
อืม
ห้ามคายนะ
เป็นไงครับป๋า
ไม่ไม่ห้ามคายนะ
หอมไหมมันมันมันหอมนะ ดีกว่าเนื้อไหม
นี่กว่าเนื้อ
อย่า
เดี๋ยวหน่อย
จองอีก เอาอีก
เดี๋ยวอีกอันนึง
เอาไม่จิ้มเลย
พริกมันเยอะละ อร่อยมากครับแฟนคลับ FC ครับ อันนี้ฝีมือของป๋าอำนาจ ของป๋าอำนาจที่
ต่อไปผมจะไม่ทำแล้ว LED อ่ะ ผมจะมาเป็น
ห้องเครื่อง
เออเป็นเชฟเป็นเชฟเป็นเชฟสาวน้อย
เชฟของสาวน้อยป๋าอำนาจเปิดร้านอาหารได้เลยครับผมแฟนคลับ FC ครับผม ทุกอย่างขนาดต้มหน่อไม้ใส่ใส่ปลาปลากด
ปรากฏป้าขยงปลากดป้าขยง
ปลากด
อ่าได้กินด้วยเหรอ
กินได้กินหน่อยว่าแล้วกินอร่อยมาก
อร่อยไหม
คือหน่อไม้นิ่ม เนื้อปลากดหอมนิ่มมาก
ไม่เปรี้ยวมาก
ไม่รู้ทำยังไง ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไม่บอกมันบอก
รู้ว่า
อ่ามัน
ไม่ได้ครับ มันเป็นสูตร
มันเป็นสูตร
ไม่ใช่ปุ๋ยครับ ปุ๋ยเขาจะบอกข้างถุงสิบหกสิบหก
เหรอ
ใช่เป็นเทคนิค
แปด
เทคนิคของป๋าได้
ก็บอกไปไม่บอกแล้วว่า
ครับผม บอกว่าทำไม่อร่อยทำไม่ได้
อย่างเมื่อ อย่างเมื่อคืนน่ะไปกิน
ที่ไหน
ร้าน ไม่ไม่บอกร้านหรอกแต่ว่าเราว่าน้องกูยังว่าเฮ้ยน้ำจิ้มอ่ะ
อ่า
เจ้าหัวน่ะป๋าทำอร่อยเยอะ
อ่าอ๋อใช่แต่แต่แต่น้ำจิ้มป๋าหน้าอร่อยมาก
ไม่ไหว เจ้าฮอนอ่ะ
เจ้าฮ้อนสุดยอด
ป๋าได้กินบ่อย
ได้กินบ่อย แล้วก็นี่เดี๋ยวยังไม่ได้กินนี่นี่อันนี้ยังไม่ได้กินกินนี่ไปแล้ว
เออ
ลองลองลอง
แต่ผมยังไม่ได้กินนี่นะอันนี้คือ
เดี๋ยวผมผมเลือกให้
อ่าครับผม
ผมเลือกให้
ครับผม
อ่า เสียนนท์แนะนำเมนูให้ป๋ามดหน่อยครับ
ตัวนี้คือเขาเรียกว่าหมกแลน
ครับผม หมกแรง
หมกแรง
พ่อตาผมทำมา เอากกกกหางทำไมไม่มีกกหางฮะ
ครับผม นะ
เงาเงาๆอ่ะ
เออ นี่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 
นี่
โอเค แค่นี้พอ ขอเติมนิดนึง
นี่
ได้ได้ครับ
มันไม่พอคำอันนี้ครับผมแฟนคลับ FC หมกแรงของ อ่าพ่อตาเสนนท์ทำมานะฮะเอ่อป๋ามดก็จะเป็น
ชิมดู
ลองอ่าลองชิมดูเชลชวนชิมของป๋ามดเองนะครับผม อืมอร่อยใช้ได้ ใส่อะไรบ้างรู้ใส่เครื่องเครื่องเครื่องเทศเครื่องเทศใช่ครับผมกินแล้วมีประโยชน์
เครื่องเทศอ่ะ
ครับผมสวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับผมมาอยู่นี่ครับผมได้กินอาหารแปลกๆหลายอย่างต่อหลายอย่าง
แปลกแต่อร่อย
แปลกแต่อร่อยและรสชาติ
ไม่ใช่แปลกกินไม่ได้
ใช่แปลกแต่อร่อยครับผม
เป็นไงรสชาติ
ครับ
โอเคไหมฮะ
โอเคครับ
เนาะ
ครับผม ผมเคยกินนะอืมโอเคครับ
ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย
ตัวไหน นี่นะ
จิ้งจก
ครับผม อ่าอย่างนี้ครับ เสียนนท์จะออนุเคราะห์ได้ได้เงิน YouTube มาก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้อะไรครับผม เอาให้ลูกทีมเนี่ยหมด
ครับ
ไม่ได้อะไรเลยไม่ให้ลูกทีมกิน
พอได้กิน
ครับพอได้กินครับผม ครับ ผมโอ้สุดยอดครับ น้ำใจดีเลิศประเสริฐศรีครับ เสียนนท์ของเรา ผมก็พลอยได้กินกับเขาไปด้วยฮะวันนี้ก็เสียนนท์ก็เรียกมา ทานอาหารที่แปลกๆหลาย ๆ อย่าง
แปลกไม่แปลก
อ่า
โอเคไหมประมวลว่ารสชาติของอาหารอีสาน
ก็โอเคครับ ผมว่าสุดยอดของอาหารแล้วครับ เลิศรสครับผม
อะไรอะผมไม่เคยกิน ผมไม่เคยกินเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวไปเงี้ยมกมกมกอย่างเงี้ยปลามดเนี่ยเชื่อไม่ได้เลย ผมกินไม่เป็นผมกินไม่เป็นไปเอาไปอะ
ไม่แต่มันอร่อยไงพอเข้าปากแล้วมันมีกลิ่นหอมมันมีรสชาติของของมัน
เป็นไงเวลาซดก้อยคำใหญ่ๆเต็มๆคำละมุนไหม
มันละมุนมัน แล้วก็คงทนร่างกายแข็งแรง
ซูจิซูซูชิอีสาน
เป็นรสชาติที่ไม่เคยกินมาก่อนนะ
ครับผม ครับผม
ซูชิอีสาน
ลูกชีสาน
ไอ
ไอ้ยแต่แต่ผมว่ามัน
อะไรอ่ะ
เริ่มเริ่มไอ้โซยุเนาะมากินเนาะ
เออเออเออ
เซนนท์ผมว่า
กับมันๆนี่ไหมอู้
นี่ฮะแฟนคลับ FC มันมันเนี่ยมันอร่อยมากเลยนะ
อกมะพร้าว
เอออกมะพร้าวเนี่ย ผมไม่เคยกินเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันรสชาติมันสุดยอดนะ
เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาอีกหน่อย
พอแล้วพอแล้ว
มันอร่อยมาก มันมันจะเหนียวเหนียวๆนะฮะ
อร่อยมาก เดี๋ยว เออใช่เหนียวเหนียวกรุบกรุบ
แล้วหอมหอมๆขึ้นจมูก
เออหอมหอมขึ้นจมูก อันนี้ครับ เสียนนท์อ่า แนะนำอาหารอีสานให้ครับแอดมินแอดมินแอดมินอันนี้ย่างหมูก็อร่อยครับ
เอาป๋าอันนี้ย่างย่างย่างหมู
นี่ย่างหมูครับแฟนคลับครับผม อันนี้ย่างหมูของแอดมินครับผม เนี่ย น้องตัวเล็กๆเสื้อแดงๆแอดมินบักน้อย
บักน้อยบักน้อย
บักน้อยเนี่ยครับผม อันนี้ก็แลน อันนี้อาหารสิงโต อันนี้ก็เขาเรียกซกเล็กอะนะซกเล็กว่าเนี้ย
ใช่ครับตรงเล็ก
ซกเล็กนะ ครับผม อ่า คลิปนี้ครับผมแฟนคลับ FC
อันนี้บรันดีไทย
อันนี้บรันดีไทยของเสี่ยนนท์ครับเมื่อก่อนนี้น้ำหนักเบากว่านี้นะผอมอย่างนี้น้ำหนักขึ้นเยอะนะ
ห้ากิโลครับ
อ่าผู้บริหารของสาวน้อยเสี่ยนนท์
กินข้าววันละสองเวลาแต่ว่าน้ำหนักขึ้นห้ากิโล
ครับผม ยังไม่เท่าไหร่ห้าโลอะ
ครับ
ยังไม่เท่าไหร่ครับผม เดี๋ยวขอบคุณมากครับเสี่ยนนท์ครับเดี๋ยวขอัคุยกับ
คร บ
สวัสดีครับทุกท่านนี่ครับ ทีมไม่หลับไม่นอนของเราครับ ก็ได้รับประทานอาหารสวัสดีครับ อันนี้เราเจอกันนานแล้วเนี่ยเรารู้จักกันมานานแล้วนะนะเรารู้จักกันนี่คือเป็นตั้งแต่ช่างไฟช่างปรับวิกเสียงทุกอย่างอะนะ
ครับผม
ทุกอย่างเลยครับ คนนี้ครับ ผมรอด้วย แต่โสดหรือเปล่าผมไม่รู้ต้องสอบถามเขาเอง
โสดครับโสดครับ
โสดนะ
โสดแล้วครับ
โสดครับมันยังรออยู่เลย โสดแต่เลือกมากหรือเปล่าแต่ผมเห็นมีเอ่อผู้ชายที่แบบประเภทประเภทสองนี่เขาพอใจหลายคนเลยนะเนี่ย
โอ้เยอะเลยครับป๋า
เยอะเลย เขาหมายเขาหมาย
เขาไม้หัวหลายคนเลยครับ
หมายหัวใจไว้ เออ
ครับผม
หลายคนเลยเขาบอกเขาชอบ
แต่ยังไม่เปิดยังกุญแจยังล็อกอยู่ครับกุญแจยังล็อกอยู่ครับ
ใจยังยังไม่ถูกใจ
ครับผม
แต่ถ้าลองดีมันก็อาจจะดีนะ
อืม
ดีนะ
จริงเหรอป๋า
จริง
จริงอะ
เห็นเขาพูดกันผมยังไม่เคย
มันลองแล้วมันลองแล้ว
ผมไม่กล้าผมไม่กล้า
แล้วลองลองดู
กลัว
มันลองหลายคนแล้วครับ
ลองดู
กลัวติดใจครับป๋ากลัวถอนถอนตัวไม่ขึ้นนะครับ
เออจริงๆก็ไปนะ
ครับ
เออมันของนี้มันมันคาดเดาไม่ได้เพราะเรายังไม่เคยลอง
อ๋อ
ถูกต้องป่ะ
ครับ
โอเคครับแฟนคลับ FC ครับแค่นี้นะครับผม นี่ก็บรรยากาศหลังบ้านครับ นี่ครับผม แล้วก็หัวหน้าทีมงานของเราบอโจนู่นนะอยู่นู่นนะเดี๋ยวซูมหน่อยนี่ครับเปิดกันอยู่กับน้องช้างเรา อ่านี่ครับ อันนี้แอดมินสมหมายครับ ผม อันนี้ผู้อยู่เบื้องหลังจริง ๆครับ
ครับฝ่ายบริการ
ผมอยู่บ้านตลอด
ฝ่ายบริการครับผม
ฝ่ายดำเนินการจริงๆเพิ่งได้นั่งเนี่ยฮะ
ได้ได้นั่งแล้ววันนี้ได้นั่งแล้วชั่วโมงนี้ได้นั่งแล้วได้นั่งแล้วขอขอได้นั่งสักห้านาทีก่อน
เออ เออ
เดี๋ยวก็ต้องเก็บพื้นที่ เพราะว่าแขกกลับแล้วเราก็ต้องเก็บพื้นที่ครับ
เออ เก็บพื้นที่นะ
ใช่เคลียร์พื้นที่
โอเคอันเนี้ยอยู่เบื้องหลังจริง ๆ ครับ
ครับผม
อ่าแอดมินสมหมายของเรานะฮะ
ครับผม
ขอบคุณแฟนคลับ FC ฮะที่เข้ามาชม ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีโชค มีลาภด้วยความรบอย่างสูงป๋ามดอยู่ยาว กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ